สนทนากับหลวงพ่อหลังนิพพาน โดยนายแพทย์ศพสันวงศ์ภักดี วันที่หลวงพ่อมรณภาพเป็นวันที่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากสุดที่จะพรรณนาได้ วันนั้นข้าพเจ้าจำได้ดีมีโทรศัพท์ปลุกแต่เช้า ปรากฏว่าพี่โต คุณสุพรแทนสิริ โทรศัพท์มาพูดว่า หลวงพ่อสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าก็ถามว่า อะไรนะพี่โต แล้วพี่โตก็ย้ำว่า หลวงพ่อของเราท่านสิ้นแล้ว พอได้ยินเป็นครั้งที่สองว่า หลวงพ่อของเรามรณภาพแล้ว เท่านั้นแหละข้าพเจ้าก็รู้สึกตัวชาไปหมดมึนงงบอกไม่ถูกมือเท้ามันอ่อนแล้วน้ำตามันก็ไหลออกมาแล้วก็คุยกับพี่โตต่อไปว่า หลวงพ่อเป็นโรคอะไร ซึ่งพี่โตเองบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดนัก ขณะที่คุยกันไปต่างคนต่างก็หยุดพูดกันเป็นระยะ เพราะทั้งข้าพเจ้าและพี่โตต่างก็ร้องไห้ขณะคุยกันทางโทรศัพท์ ข้าพเจ้าบ่นกับพี่โตว่าไม่นึกเลยว่าหลวงพ่อจากพวกเราเร็วเหลือเกิน มากราบท่านเมื่อห้าเดือนที่แล้วก็ยังแข็งแรงดีอยู่ ขณะที่ข้าพเจ้ายังคุยโทรศัพท์กับพี่โต จิตใจก็ยังไม่สบายใจนักหลวงพ่อท่านก็มาทันทีมายืนอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้าแล้วท่านก็พูดว่า หมออย่าเสียใจเลย ทำใจให้ดีไว้ เมื่อหลวงพ่อพูดจบข้าพเจ้าก็คิดขึ้นมาได้ว่าท่านเมตตามาเตือนสติให้เรา ข้าพเจ้าคลายความเศร้าโศกเสียใจได้บ้าง บอกกับพี่โตว่าถ้ามีข่าวคืบหน้าอย่างไร กรุณาโทรศัพท์มาบอกผมอีก ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ข้าพเจ้าได้เสียใจและสะเทือนใจ ครั้งแรกเป็นการสูญเสียคุณพ่อของข้าพเจ้า ซึ่งเป็นการจากไปไม่ใช่ปัจจุบันทันด่วน เพราะข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นมะเร็ง สักวันหนึ่งท่านจะจากเราไปแต่ก็อดเสียใจไม่ได้ เพราะข้าพเจ้ายังเป็นปุถุชนย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดา วันนี้ทั้งวันข้าพเจ้าทำงานไม่เป็นสุขเลย จิตใจมันหดหู่บอกไม่ถูก แต่ก็พยายามทำจิตใจให้สบายอยู่เสมอ ก็โดยอาศัยการทำวิปัสสนาขณะทำงาน ที่หลวงพ่อเคยสอนลูกๆไว้ มาคิดได้ว่าหลวงพ่อจากเราไปแล้ว สักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเหมือนหลวงพ่อของเรา คิดไปคิดมาแบบนี้ก็ช่วยทุเลาการกลุ้มใจได้บ้าง ข้าพเจ้ากลับมาบ้านหลังเลิกทำงานแล้ว ดูอากาศภายนอกบ้านครึ้มมัวไม่มีแดด ก็ยิ่งทำให้จิตใจหดหู่เพิ่มขึ้นอีก ข้าพเจ้าได้คุยกับพี่อัญเชิญ คุณอัญเชิญมณีจักร ทางโทรศัพท์ทางไกล พี่บอกว่าเมืองไทยก็มีอากาศปรวนแปรเหมือนกัน วันที่หลวงพ่อนิพพานอากาศมืดมัว ฝนตกทั้งวันบางแห่งมีน้ำท่วมเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงตามที่พวกลูกๆเห็นในมโนมยิทธินานมาแล้วว่าวันนิพพานของหลวงพ่อจะมีอากาศมัว มืดครึ้มตรงตามความจริงที่เห็นในวันนั้น อือตกกลางคืนข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาจิตมากราบหลวงพ่อ เพื่อถามเรื่องราวการเจ็บป่วยของหลวงพ่อที่เป็นเหตุให้หลวงพ่อมรณภาพ ข้าพเจ้าได้เอาจิตมากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีเพื่อทำจิตมากราบหลวงพ่อ ตามแบบฉบับที่หลวงพ่อได้สอนไว้ มาถึงก็พบว่าหลวงพ่อนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงพอสมควร บัลลังก์ก็มีลายสลักเป็นสีทองงดงามมาก ท้องพระโรงใหญ่โตมาก ทำด้วยแก้วสวยมากหลวงพ่อเองก็แต่งทรงแบบเทวดามีเครื่องประดับมากมายแพรวพราวไปหมด แต่เห็นไม่นานหลวงพ่อก็เปลี่ยนรูปมาเป็นรูปพระภิกษุทันที ข้าพเจ้าก็รู้สึกแปลกใจมาก หลวงพ่อมองมาทางข้าพเจ้าแล้วก็ยิ้ม ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าท่านจะคุยกับข้าพเจ้า ท่านก็เลยกวักมือให้ข้าพเจ้าเข้าไป แล้วท่านก็พูดว่า เข้ามาลูกสบายดีหรือ ขณะที่เข้าไปกราบหลวงพ่อข้าพเจ้าเห็นมีญาติโยมและลูกศิษย์ของหลวงพ่อมากราบหลวงพ่ออยู่แล้วหลายท่านเลยทำให้ข้าพเจ้าไม่กล้ารบกวนหลวงพ่ออีก ท่านเลยพูดว่า พ่อแยกจิตคุยได้ ขอให้มานิพพานนะ ข้าพเจ้าฟังหลวงพ่อพูดและให้พรแล้วก็ลาท่านกลับลงมาจากนิพพาน จะมากราบหลวงพ่ออีกวันหน้าต่อไป ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่สำรวมจิตให้สงบเพื่อจะไปหาหลวงพ่ออีกดังที่เคยปฏิบัติมา ทำให้จิตสงบสักพักแล้วก็ผ่อนลงมา เพื่อจะเอาจิตขึ้นนิพพาน ขณะที่ผ่อนจิตลงข้าพเจ้าตกใจที่มีเสียงขึ้นว่า หมอจะถามอะไรก็ถามมา ก็ทราบทันทีว่าหลวงพ่อมาหาข้าพเจ้า นั่งบนเก้าอี้ข้างหน้าของข้าพเจ้า หลวงพ่อยิ้มใหญ่เลย แต่งตัวเป็นพระภิกษุข้าพเจ้าก็เอาจิตก้มลงกราบทันที อือแล้วก็พูดกับหลวงพ่อขอบพระคุณหลวงพ่อที่มีเมตตาต่อลูก อุตส่าห์มาหาลูกถึงบ้านและคิดว่าคืนนี้จะคุยกับหลวงพ่อนานๆ เพราะไม่มีคนอื่นที่จะแย่งคุยกับหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีโอกาสแบบนี้เลยที่จะคุยกับท่านตัวต่อตัว ข้าพเจ้าเริ่มถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อเป็นโรคอะไรถึงได้มรณภาพอย่างรวดเร็วครับ หลวงพ่อตอบ เป็นโรคหัวใจวายมีโรคปอดบวมแทรก อือก่อนทำสมาธิเพื่อจะเอาจิตมาคุยกับหลวงพ่อ ได้ตั้งใจจะถามหลวงพ่อว่าทำไมหลวงพ่อด่วนจากเราไปเร็วนัก หรือว่าหลวงพ่อมีเหตุบางอย่างที่จะต้องจากไปคราวนี้ ข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ทำไมหลวงพ่อไม่กลับเข้าร่างอีกครับ หลวงพ่อตอบ กลับเข้ามาแล้วมันไม่มีความรู้สึกเลย มันตื้อไปหมดรับอะไรไม่ได้เลย ข้าพเจ้าถามหลวงพ่อต่อไปอีก หลวงพ่อคงจะกลับเข้าร่างหลายครั้งใช่ไหมครับ หลวงพ่อตอบ ใช่พยายามเข้าหลายครั้งทุกครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนเดิม หลวงพ่อเล่าว่าเมื่อรู้ตัวว่าตายแน่แล้วก็มากราบพระพุทธองค์ว่า กลับเข้าร่างไม่ได้ พระพุทธองค์ก็บอกว่าถ้ากลับมาไม่ได้ก็มาอยู่เสียข้างบนก็แล้วกัน หลวงพ่อยังเล่าต่อไปว่าเอาจิตมาวนเวียนดูหมอกับพยาบาลเขามารักษาหลวงพ่อและลูกศิษย์รอบๆข้างหลวงพ่อ ข้าพเจ้าสนทนากับหลวงพ่อเพียงเท่านี้ ใจหนึ่งก็ยังอาลัยถึงหลวงพ่อนึกไม่ถึงว่าท่านจะจากพวกเราไปเร็วเหลือเกิน ถ้าหลวงพ่อยังอยู่ พวกเราก็อบอุ่น พร่ำสอนลูกๆอยู่เสมอ ท่านสอนได้ทั้งทางโลกและทางธรรม พวกลูกๆทราบอยู่เสมอว่าหลวงพ่อป่วยหนักทุกครั้ง บางครั้งลูกๆเป็นห่วงมากเหมือนกับท่านจะไม่กลับมา แต่ท่านก็หายดีและปลอดภัยทุกครั้ง ทั้งนี้เพราะบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการบอกเล่าของหลวงพ่อเอง ถ้าข้าพเจ้าจะไปถามพระพุทธองค์เรื่องนี้ ก็คงจะได้ความกระจ่างอย่างแน่นอน ตามธรรมดาข้าพเจ้าก็ได้รับความเมตตาจากพระพุทธองค์อยู่เสมอ เพราะข้าพเจ้าจะขึ้นไปเฝ้าพระพุทธองค์เกือบทุกวัน เพื่อขอพรและขอบารมีเพื่อนำมารักษาคนไข้ บางครั้งก็เป็นปัญหาธรรมะที่ข้าพเจ้าอ่านจากหนังสือแล้วไม่เข้าใจ พระองค์ก็อธิบายให้ฟัง เมื่อข้าพเจ้ามาถึงพระพุทธองค์แล้วก้มลงกราบสามครั้งแล้วก็เริ่มถามพระองค์เกี่ยวกับการมรณภาพของหลวงพ่อว่า พระพุทธองค์ครับ ทำไมพระองค์ไม่ช่วยให้หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ต่อไปล่ะครับ พระพุทธองค์ตอบ เธอจะเอาอะไรกันมากมายนักไม่สงสารพ่อเธอหรือ การงานสงฆ์ก็เกือบเสร็จหมดแล้ว อือข้าพเจ้าพอได้ยินพระพุทธองค์ตรัสแบบนี้ ข้าพเจ้าเลยนิ่งเงียบทันที ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้ยินพระองค์ตอบด้วยเสียงหนักแน่น แต่ใจหนึ่งก็ทราบว่าพระองค์มีเมตตาต่อข้าพเจ้าเลยยังนั่งต่อหน้าพระบาทของพระองค์ยังไม่ลากลับ เพราะข้าพเจ้ายังต้องการ ถามพระพุทธองค์ต่อไปอีก แล้วข้าพเจ้าก็ถามอีกแบบตาละห้อยว่า ทุกครั้งหลวงพ่อเจ็บไม่สบาย พระพุทธองค์ช่วยไว้เสมอ แต่คราวนี้ก็พระพุทธองค์จะช่วยอีกครั้งไม่ได้หรือ พระพุทธองค์ตอบ ทุกครั้งที่พ่อเธอรอดชีวิตมาได้เป็นกำลังใจของพ่อเธอต่างหาก ฉันเพียงแต่ช่วยนิดหน่อยเท่านั้น พอพระพุทธองค์พูดจบข้าพเจ้าก็เข้าใจต่อการเมตตาของพระพุทธองค์แล้วก็กราบลาท่านกลับลงมา คราวหนึ่งข้าพเจ้าและภรรยาได้เดินทางโดยรถยนต์ไปอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งก็มีเวลานั่งคุยกันนาน เรื่องที่คุยกันก็เป็นเรื่องการจากไปของหลวงพ่อ เพราะท่านได้มรณภาพไปไม่นานกี่วันนัก ภรรยาของข้าพเจ้าเป็นห่วงเกี่ยวกับวัดท่าซุง คิดว่าต่อนนี้ไปคงจะมีลูกศิษย์ไปทำบุญที่วัดน้อยลงกว่าสมัยที่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่ เขาก็เลยนึกขึ้นมาเองว่าถ้าหลวงพ่อแสดงปาฏิหาริย์หรือแสดงฤทธิ์ ประชาชนเขาทราบก็คงจะมาทำบุญที่วัดกันมากๆทีเดียว ภรรยาของข้าพเจ้าก็พูดขึ้นมาดังๆเพื่อให้หลวงพ่อได้ยิน หลวงพ่อคะ หลวงพ่อต้องทำให้ผมยาวเล็บยาวออกมา พอเขาพูดจบสักครู่หนึ่งหลวงพ่อก็ตอบมาทันที แต่ภรรยาของข้าพเจ้าไม่ได้ยินท่านบอกว่า แล้วจะมาตัดให้หรือ สักพักท่านพูดอีกแต่ข้าพเจ้ารับไม่ได้ ภรรยาของข้าพเจ้ารับได้ท่านบอกว่า แล้วจะมีดีกว่านี้อีก พอภรรยาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าท่านตอบแบบนี้ก็แปลกใจมาก และก็ดีใจมากหลวงพ่อของเราคงจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกๆเห็นแน่แต่ก็ต้องติดตามข่าวทางเมืองไทยต่อไป สองสามอาทิตย์ต่อมาข้าพเจ้าก็ติดต่อกับลูกศิษย์ของหลวงพ่อ เพราะอยากทราบว่าอะไรจะเกิดกับตัวของหลวงพ่อซึ่งบรรจุไว้ในโลงแก้ว ผลที่สุดก็ได้รับจดหมายจากคุณเดือนฉาย คุณเดือนฉายคอมัน ว่าเล็บและผมของหลวงพ่อเริ่มยาวเหมือนยังมีชีวิตอยู่ พอข้าพเจ้าอ่านจบก็ดีใจมากว่าหลวงพ่อของเราได้แสดงฤทธิ์ให้ลูกดูแล้ว ตรงกับที่หลวงพ่อได้บอกไว้ข้าพเจ้าได้อ่านจดหมายยังไม่จบก็ดีใจเสียก่อนแล้ว ตอนสุดท้ายคุณเดือนฉายบอกว่าผิวหนังของหลวงพ่อเริ่มมีสีขาวนวล บางท่านกล่าวว่าเป็นเพราะมีเชื้อรามาเกาะ คุณเดือนฉายกล่าวต่อไปว่าพยายามเอาน้ำยาพวกฆ่าเชื้อรามาเช็ดก็ยังไม่ออก พี่สมศักดิ์ พลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน บอกว่าผิวของหลวงพ่อกำลังจะแปรสภาพเป็นพระธาตุ พออ่านจบก็ตรงกับความคิดของข้าพเจ้าทันที เพราะข้าพเจ้าเคยเห็นหางพลูที่หลวงพ่อโยนมาให้กับภรรยาของข้าพเจ้าเมื่อสี่ปีมาแล้วก่อนจะเริ่มเป็นพระธาตุเห็นมีขุยเหมือนเชื้อรามาเกาะก่อน ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนปูนขาวมาจับ แล้วก็จะแข็งเหมือนปูนขาวเลย ข้าพเจ้ามาคิดว่าที่หลวงพ่อพูดว่า แล้วจะมีดีกว่านี้อีก อาจจะเป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับผิวหนังขาวนวลนี้ก็ได้ วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์มาหาข้าพเจ้า เขาบอกว่ามีข่าวด่วนจากเมืองไทย และเขาได้โทรศัพท์บอกถึงลูกๆของหลวงพ่อทุกๆคนว่าหลวงพ่ออาจจะยังไม่ตายท่านจะกลับเข้าร่างอีกภายในระยะเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ ข้าพเจ้าจำวันที่ไม่ได้ ถ้าเลยวันนี้แล้วก็จะไม่กลับมา และขอให้ลูกทุกๆคนตั้งจิตให้สงบและส่งจิตสู่พระพุทธองค์เพื่อให้ท่านประทานพุทธานุภาพช่วยให้หลวงพ่อกลับมาอีก ข้าพเจ้าเต็มใจทำจิตให้สงบทุกอย่างที่แนะนำมา ไม่เพียงทำสมาธิจะเป็นวิธีอะไรที่จะช่วยให้หลวงพ่อฟื้นขึ้นมาได้ ข้าพเจ้าจะทำทุกอย่างแต่มาคิดอีกทีว่าหลวงพ่อได้สิ้นชีวิตไปแล้วตามหลักการแพทย์ และแพทย์ก็ได้พิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วว่าร่างกายของหลวงพ่อไม่มีชีวิตแล้ว ทำงานไม่ได้แล้วเซลล์ของหัวใจและของสมองก็ตายแล้ว หลวงพ่อจะกลับมาได้อย่างไร ดังนั้นถ้าจะให้แน่นอนว่าหลวงพ่อจะกลับเข้าร่างหรือเปล่าก็ไปคุยกับหลวงพ่อดีกว่าจะได้รู้เรื่องจริงเสียเลย ข้าพเจ้าได้กำหนดจิตตามแบบหลวงพ่อสอนมา แล้วก็มาถึงชั้นนิพพานทันทีแล้วก็กราบหลวงพ่อและถามท่านว่า หลวงพ่อครับ ลูกๆเขาพูดกันว่าหลวงพ่อจะกลับเข้าร่างอีกจริงหรือเปล่าครับ พอหลวงพ่อได้ยินข้าพเจ้าถามท่านนิ่งเงียบไม่ยอมตอบอะไรเลย จากนั้นข้าพเจ้าไม่กล้ารบกวนถามอะไรอีก ก็กราบลาท่านกลับลงมา ท่านผู้อ่านก็คงจะเดาได้ว่าข้าพเจ้าจะไปถามใครอีกเรื่องของหลวงพ่อ ก็คงจะไม่พ้นพระพุทธองค์อีก เพราะพระพุทธองค์เท่านั้นที่เป็นพระสัพพัญญู รู้หมดทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วข้าพเจ้าก็เข้ามากราบพระพุทธองค์บนพระนิพพาน ข้าพเจ้ากราบเรียนถามว่า พระพุทธองค์ครับ หลวงพ่อจะกลับเข้าร่างอีกใช่ไหมครับ พระพุทธองค์ตอบว่า เป็นไปได้ยาก เมื่อข้าพเจ้าได้ยินพระองค์ตอบเช่นนี้ข้าพเจ้าก็เข้าใจแล้ว และไม่ถามอะไรอีกสักพักพระองค์ก็ตรัสเสริมมาอีกว่า เรื่องไม่ใช่เรื่องของฉันไปถามสมเด็จองค์ปฐมก็แล้วกัน คุณสมคิดวงศ์วานลูกศิษย์หลวงพ่อท่านหนึ่งเคยเล่าเรื่องของหลวงพ่อให้ข้าพเจ้าฟังว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อมาอเมริกาที่เมืองชิคาโก ได้พูดกับคุณสมคิดว่าถ้าฉันตายแล้วจะมาช่วยพวกเธอได้มากกว่าที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้เห็นจะจริงดังหลวงพ่อพูดไว้